จากข้อมูลของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา พบว่าปริมาณขยะเพิ่มขึ้นจากเดิมทุกปี ซึ่งในปี พ.ศ. 2516 พบว่ามีปริมาณขยะเฉลี่ย 13,687.5 ตันต่อปี และเฉลี่ยปริมาณวันละ 35-40 ตัน ซึ่งปัจจุบันในจังหวัดพะเยามีบ่อจัดการขยะอยู่ 5 แห่งคือ ที่แม่นาเรือ แม่กา จำปาหวาย ท่าวังทอง ดงเจน แต่เนื่องด้วยจำนวนปริมาณขยะที่มีจำนวนมากขึ้น ทำให้ที่ทิ้งขยะไม่เพียงพอ ทางเทศบาลจึงได้มีการวางแผนเพื่อสร้างบ่อกำจัดขยะขึ้นอีกหนึ่งแห่งคือที่บ้านต๋อม และด้วยปัญหาที่ทิ้งขยะไม่เพียงพอ จึงทำให้เกิดปัญหาขยะแฝง ซึ่งเกิดจากการลักลอบทิ้งขยะข้ามเขต และอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเมืองคือ เนื่องจากจำนวนประชากรที่มีปริมาณมากขึ้น เป็นผลทำให้การบริโภคและอุปโภคมากขึ้นเช่นเดียวกัน
ตอนนี้นะครับมีประชาชนจากนอกเขต นำขยะจาก นอกเขตเนี่ย มาทิ้งในเขตเป็นจำนวนมากทำให้เกิดขยะ เป็นจำนวนมากนะครับ และ ส่งกลิ่นเหม็นต่อชาวบ้านในบริเวณนั้น ทำให้เกิดการร้องเรียนเป็นจำนวนมากครับ
จากปัญหาขยะล้นเมืองพะเยา ทางเทศบาลจึงได้จัดหาที่ดินประมาณ 30-50 ไร่ เพื่อจัดทำบ่อจัดการขยะในตำบลบ้านต๋อม เพื่อใช้ทดแทนบ่อจัดการขยะในตำบลจำปาหวายที่กำลังจะเต็มภายใน 2 ปีนี้ ตำบลแม่ใสเป็นหนึ่งในชุมชนที่ได้รับผลกระทบกับปัญหาขยะล้นเมือง เนื่องจากไม่มีที่ทิ้งขยะ และทางแม่สายได้มีการขอความช่วยเหลือไปยังเทศบาล ให้มีการนำรถขยะมาเก็บภายในตำบลแม่ใส แต่เนื่องจากงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด จึงทำให้ไม่เพียงพอต่อการดำเนินการใดๆได้ ประกอบกับภายในพื้นที่ส่วนมากเป็นพื้นที่ทางการเกษตร และยังเป็นพื้นที่ต้นน้ำของกวานพะเยา จึงทำให้ตำบลแม่สายนั้นประสบปัญหาไม่มีที่ทิ้งขยะ ทางตำบลแม่สายจึงต้องมีการกำจัดขยะเอง ทั้งเผาและกลบ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก เพราะไม่มีที่จะทิ้งขยะ ทางเทศบาลจึงได้หาวิธีการแก้ไข โดยจัดทำโครงการที่ชื่อว่าขยะบุญ
อย่างในเทศบาลก็เฮาเคยไปหาเพิ่นไปปรึกษาเพิ่นถึงมาฮับเพราะของเพิ่นก็ล่มอยู่แล้ว กาของเพิ่นเพิ่นไปเอาไหวละถ้าเอาเฮาไปส่งเท่าไหร่ความหนักเข้าไป ยังอบต.เฮาก็ถึงย่ำได้เพราะว่าเฮามีที่กว้าง เพราะเฮาเป็นพื้นที่ต้นน้ำอีกอย่างหนึ่งเฮา มันมีป่ามีที่ป่าเลย คือ ในพื้นที่ของแม่ใสนี่เป็นพื้นที่เกษตรทั้งนั้น น่ะขยะเขาถึงไปขว้างไหนก็มันได้
จากเหตุการณ์ขยะที่เกิดขึ้น ทุกคนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือคนในชุมชนล้วนมีส่วนร่วมในการกำจัดขยะร่วมกัน ทั้งนี้คนในชุมชนเองก็ควรตระหนักถึงการทิ้งขยะอย่างถูกวิธี เพื่อจะง่ายต่อกระบวนการจัดการขยะ และในปัจจุบันแม้ว่าบ่อกำจัดขยะจะมีเตาเผาขยะ แต่ทว่าเตาเผานั้นเล็ก จึงไม่สามารถกำจัดขยะได้ทัน ประกอบกับการเผาขยะนั้นสร้างมลพิษทางอากาศแก่คนในชุมชนจึงต้องหันมาใช้การฝังกลบแทน แม้ว่าปัญหาขยะนี้จะอยู่ในขั้นวิกฤต แต่ถ้าทุกคนร่วมมือกันแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง โดยการเริ่มต้นจากตัวเองก่อน เช่นการนำของเก่ากลับมาใช้ใหม่ ก็จะทำให้ขยะลดน้อยลง เป็นผลทำให้ลดปัญหาขยะล้นเมืองพะเยา